เดรัจฉานฟีล์ม2020 เต็มใจเสนอ
นี่ผมให้ดูไม้สอยนะพี่น้อง อันนี้ไม้สอยนะครับ งับทั้งนั้นนะนี่ทำจากสายไฟครับเนี่ย สายไฟที่ตัดมา ไม้สอยมันเป็นไม้สอยดอกบัวพี่น้อง เมื่อก่อนจะลงเก็บบัวนี่ เปียกหมดพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้คิดวิธีขึ้นได้ไหม จะไปสอยให้พี่น้องดู จริงใช้วิธีผมมาพี่น้อง ผมจำเข้ามา ไม้สอยนี่ก็ยืมเขาพี่น้อง <laughs> ไม่มีอะไรของตัวเองสักอย่าง มาเก็บดอกบัวพี่น้อง เก็บดอกบัวให้พี่น้องดูหน่อย จริงไม่ค่อยก็ชอบโชว์ผมอะพี่น้อง <laughs> โชว์ได้เละทุกที <laughs> แต่นี้ผมเอาจริงอะพี่น้องมาเก็บดอกบัวครับ ก่อนก็ต้องลงน้ำนะพี่น้องลงน้ำไปไกลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ ตั้งยืมไม้สอยเขานี่ เขาไปบอกวิธีสอยให้ผมมาพี่น้อง ผมต้องมาหาวิธีใช้เอาเอง <laughs> โอ้ยฝ่าจะได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวดูความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม ก่อนต้องลงน้ำพี่น้องเปียกกระหมอกกระแมกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลงนะครับมีเครื่องทุ่นแรง เรายื่นเอาได้พี่น้องไหมคือเราต้องลาด <laughs> เดี๋ยวทำพี่น้องดูครับ นี่ครับ เก็บดอกบัวให้พี่น้องดู รับรองได้ว่าแจ๋วนะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอาวิธีนี้ไปใช้บ้างก็ได้นะครับ ใช้ไม้สอยนะครับ เราไม่ต้อง ลงไปได้เปียกใช่ไหมไม่ใช่แล้วค่อยๆดึงนะพี่น้องอย่าไปดึงแรงดึงแรงเดี๋ยวมันจะไม่ได้กินเดี๋ยวมันจะขาดหัวนี่เห็นไหมพี่น้องก็ค่อยดึงนะครับอันนั้นเราจะดูนะครับ ดูมาขาดปะไม่ขาดนะพี่น้องเหล็กที่ออกสบายใจเปื่อยเลยเนี่ยยาวเปื่อยเลยพี่น้องเห็นไหมครับโอ้สุดยอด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 ครับ โอ้ยาว ยาวนักหนาโอ้ย โธ่ ยาวเป็นไม้มึงเนี่ยเส้นเนี่ยพี่น้องสายบัวเนี่ยเอาจริงนะ <laughs> ยาวเป็นไม้เลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยยอดหายห่วง สายหายห่วงยาวจริงๆครับพี่น้อง อันเดียวไม่พอกินครับเดี๋ยวไปเอาตรงอื่นต่อพี่น้องเอาตรงอื่นต่อ โอ้โหเจ้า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  เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน มาตรงนี้บางพี่น้อง เห็นแล้วหนูเห็นอีกอันนึง เห็นอีกหนึ่งดอก ดอกเอ้ยดอก ดอกบัวนะจ้า ง่ายๆเลยพี่น้องไม่ต้องลงน้ำเนาะเมื่อก่อนลงน้ำเปียกหมดเดี๋ยวนี้ไม่ลงมาแล้ว มีวิธีแล้ว มันก็เกี่ยวเลยพี่น้องเกี่ยวเลยค่อยลากเลยครับนี่ถ้าลากแล้วมันก็หลุดอ้าวหาย <laughs> เอ๊ยยังไงอันนี้ ช่างไม่หลักนาเจ้าของ <laughs> พลาดพี่น้องพลาดเดี๋ยว หายไปไหนไม่รู้ เสียหน้านะเนี่ย <laughs> เอาอันใหม่พี่น้องเอาอันใหม่อันนี้แน่นอนฟ้าครับเนี่ยอันนี้แน่นอนฟ้า ทำให้ดูพี่น้องเนี่ยแม่ต้องลากไปเลยอันนั้นไม่ขึ้นครับพี่น้องแต่อันนี้ใช้ได้ขึ้นแน่นอน ค่อยๆลากดึงนะครับนี่ โอ้ย อ้าวหัวขาด <laughs> ผิดลักพี่น้องเดี๋ยวมา จริงผมแกล้งอะพี่น้อง <laughs> อันนี้ครับ จะดึงมาได้แล้วพี่น้องเนี่ยดึงได้แน่นอน ลำต้องลาดไหม ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วนะ อย่างเงี้ยได้ครับเนี่ยหัวหลุด <laughs> เอ๊ยยังไงกัน เดี๋ยวเอามาพี่น้อง อันนี้สำเร็จแน่ ต้องอันใหญ่ๆครับ อันเล็กๆไม่ได้พี่น้อง ก็ไม่แข็งแรง <laughs> หยอดไม่แข็งแรงห้ามกระตุกนะพี่น้องนะอย่าไปกระตุกนะดึงมาเลยพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็หลุดแล้วเนี่ยยาวเปื่อยเนี่ยไหม ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยอันนี้ใช้ได้พี่น้อง ฟุกนะเนี่ยพี่น้อง <laughs> อันนี้สำเร็จ อันนี้สำเร็จเดี๋ยวอีกอันพี่น้อง สองอันแหละ เอากันชัวร์ๆไปเลยพี่น้อง เห็นว่าเสียนมาเก็บดอกบัว <laughs> ไม่ใช่ขนโน้นเนมนะพี่น้อง <laughs> หนุกนานกันไปนะครับพี่น้อง <laughs> เอาแล้วครับนี่มันจะเก็บอ่ะอันนี้เอาสุดท้ายพี่น้องนะอันสุดท้าย โชยดูเป็นอันสุดท้ายแล้ว แล้วจะไม่โชยกันนะครับ ลากมาพี่น้องค่อยๆลากนะครับ ลากค่อยๆอย่าไปกระตุกแรงเนี่ยแม่มันก็ออกมาง่ายๆครับเนี่ย อย่าเอาเบื่อเลยครับเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย แล้วเราไม่ต้องลงไกลๆใช่ไหมพี่น้อง ใช้ไม่ขอเลยยาวครับเนี่ยยาวเดี๋ยวเห็นไหม ถึงโคนเลยเนี่ยเห็นไหม Amazing จ้า <laughs> คนที่สอยเป็นก็อย่าเอ็ดไปนะครับ ดูผมบ้าง <laughs> ได้ละ3 อันพี่น้อง เดี๋ยวไม่ขอก่อนโอ้สามาตั้งเช้าเนี่ยมาขอยืมไม่ขอ ผิดหวังแล้วไม่ผิดหวังแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สองอัน วิ่งอันเป็นสามดอกพอแล้วพี่น้อง พอรับประทาน จิ้มน้ำพริกจะเหลือด้วยพี่น้องเนี่ยคนเดียวนะ โอ้สามยอดกินได้ทั้งครอบครัวครับพี่น้องเนี่ย หามเท้ากินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ โอ้โหใช่น้อยๆครับ เยอะแยะเลย สามอันนี่โอ้ พี่น้องก็ลองไปทำใช้ดูนะครับ <laughs> โอเคนี่นะครับพี่น้อง